ใครมานี่ นี่ไงหมา
ปะ
มาแล้วครับ ล็อกเสดิร์ดครับ ล็อกเสดิร์ดตอนนี้มันกำลังต่อสู้กับแมวนะครับ อย่างรุนแรงเลยนะครับ อือหือมันเป็นล็อกเสดิร์ดอย่างนี้ครับ
السيجارة
โอ้โห สู้กันอย่างเมามันนะครับ
طبعا. سلام، أنا مروان سكين،
ตอนนี้ครับ
ضابط أمن لهاني سلامة. أنت المعتقل.
พลอยสู้เขา ปั๊มกันอย่างเมามันครับ สู้กันเดี๋ยวไปเอามัน
คุณบอกผมแล้วว่าคนที่ห่วงคุณที่สุดคือคนที่มาเยี่ยมคุณที่โรงพยาบาลคนแรก และผมก็เชื่อว่าผมเป็นคนแรก
ตบหน้า ตบหน้ามัน
มันไม่ยากเท่าไหร่และไม่มีใครรู้หรอก
มีตุ๊บแต่มันไม่ได้เอาเล็บออกมาเนาะ
อืม
ใช่
รู้มันเล่นกัน
และผมอยู่ที่ไหนอันนี้ ที่บ้าน
มีที่ไหนแมวกับหมาเล่นกันนะ
<laughs>
สรุปว่า
<laughs> จะกัดเขากัดไม่ได้ปังอะ
คุยกับคนของคุณทางโทรศัพท์ คนของพื้นที่ที่จับไอชาไป คนของคุณที่ผมไว้กลางทะเลทราย ผมมีส่วนช่วยนิดหน่อยผมยอมรับ
หนีไปแล้วครับ
แต่ไม่ใช่ผมที่รับตัวคุณจากทะเลทราย ผมเปิดหาคุณไม่เจอ
ตอนนี้ตรงนี้ก็
แต่ผมจะใช้เครื่อง